สวัสดีค่ะ นางสาวปทุมมา นาคสมพันธ์นะคะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ เอ่อ ประจำอยู่ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมืองสุพรรณบุรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุรัตน์ค่ะ ยาประโคนค่ะ อยู่หมู่สี่ตลิ่งชันค่ะ
แล้วตอนนี้พี่ทำอะไรไว้บ้าง
ก็เลี้ยงไก่ค่ะ ถ้าเราตัดหญ้าใหม่ๆนะคะ ตรงไหนที่เราเพิ่งตัดหญ้ามาเนี่ยเราก็จะจะโรยข้าว เพื่อว่าให้ไก่เขามากินข้าวเนี่ยเขาก็จะช่วยแบบว่าเคลียร์ให้หญ้าอานด้วยหญ้าก็จะโตช้าค่ะ หรือต่อไปก็ หญ้าก็จะไม่ไม่ไม่มีไม่มีดอก มันก็จะลดจำนวนหญ้าลงเราก็จะไม่ต้องตัดหญ้าค่ะ เราให้ไปเรื่อยๆ เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็จะมากินของเขาเอง เพราะว่าช่วงแดดร้อนไก่จะไม่ค่อยไม่ค่อยกินอาหารค่ะ แต่พออากาศดีๆ หรือว่าตอนเย็นเนี่ยเขาก็จะมาจัดการ
ลูกลูกลูกเตี้ยจะไม่ค่อยมี
ไก่กินของ กินของดีกินกล้วยในสวนเราก็เลี้ยงเลี้ยงปลา
ก็คือในร่องสวนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าปกติแล้วผักบุ้งอะมันจะเยอะแล้วเราก็ จะต้องถกผักบุ้งแล้วมันเหนื่อย
อ่า
จะเป็นลมอะไรเงี้ยมันร้อน ตอนนั้นมะพร้าวมันยังไม่ค่อยโตค่ะ เลยคิดว่าเอ๊ะทำยังไงดี จะให้เราไม่ต้องเหนื่อย
อือฮึ
อืม แล้วก็เลยพอดีมีพี่เขาแนะนำบอกว่าเอ๊ะไม่ลองเลี้ยงปลากินพืชล่ะ
อืม
อืม ก็เลยเอาปลา
แล้วปลานี่มีพันธุ์อะไรบ้างอะคะ
มาเลี้ยง ก็มีปลาตะเพียนค่ะตอนแรก แล้วตอนหลังก็เพิ่มปลายี่สกไปเพราะว่าปลายี่สกมันตัวใหญ่ มันก็กินได้เยอะเราจะได้ไม่ต้องแบบว่าเหนื่อยมาเสียเวลาที่เราจะมาถกผักบุ้งเอาไปทำอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วนอกจากเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาแล้วมีปลูกไม้ผลอะไรบ้างคะ
ไม้ผลล่ะคะที่สวนนี้เราเน้นมะพร้าวเป็นหลักค่ะ แต่ว่าก็ปลูกมะม่วงเสริม เพราะว่าตอนแรกเราคิดว่ากว่ามะพร้าวจะให้ผลผลิตอ่ะ เราก็อาจจะได้เก็บมะม่วงได้ก่อน อืมแล้วก็ปลูกพวก
อืม
มะนาวพวกผักที่เราจะทานได้ในครัวเรือนอะไรแบบนี้ค่ะ
อ่างั้นเดี๋ยวหนูขออนุญาตพาให้พี่พาไปชมหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
มะพร้าวที่สวนนี้เป็นพันธุ์อะไรอะคะ
เป็นมะพร้าวน้ำหอมสามพรานนะคะ บ้านแพ้วคือมันจะอยู่รอยต่อระหว่างสามพรานกับบ้านแพ้วเราไปรับซื้อที่ซื้อลูกที่นั่นมาแล้วก็มาเพาะเองค่ะ
แล้วอายุกี่ปีแล้วคะเนี่ย
อ่าสามปีค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสมบูรณ์เราให้ให้น้ำสมบูรณ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าดินดีหน่อยก็ สองปีครึ่งก็ให้ผลผลิตแล้วค่ะ
อ่าแล้วขายยังไงคะมีตลาดรับซื้อไหม
ขายตอนนี้พี่ขายอยู่ลูกละสิบบาท ตลาดก็คือขายชาวบ้านทั่วไปค่ะ หรือไม่บางคนเขาก็อาจจะซื้อไปทำบุญซื้อไปไหว้หรือว่าบางคนเขา ก็ซื้อไปขายที่ร้านของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเรื่องปัญหาของหนอนอย่างเงี้ยมีไหมคะ
อ๋อส่วนมากมะพร้าวนี่จะเจอด้วงค่ะแต่ว่าด้วงเนี่ยมันจะ
อ่า
มีช่วงที่มะพร้าวใกล้จะออกจันใกล้ที่จะเริ่มออกจันครั้งแรกอะค่ะมันก็เหมือนว่าคงจะหอมของด้วงด้วยมะพร้าวมันก็จะมีกลิ่นของมันนะเนาะแต่พอมะพร้าวให้ผลผลิตไปอย่างนี้แล้วด้วงจะน้อยลงค่ะเพราะว่าบางคนเนี่ยพอมะพร้าวยังไม่ให้ผลผลิตแล้วด้วงมันเยอะเขาก็จะท้อเลิกปลูกมะพร้าวตอนตอนที่มะพร้าวกำลังจะออกผลผลิตนี่แหละค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าเขาอดทนอีกนิดนึง พอมะพร้าวให้ลูกแล้วด้วงก็จะกลัวน้อยลง
อ่าแล้วในตอนที่ด้วงรบกวนนะคะมีวิธีการจัดการยังไงอะคะ
ก็คือหาค่ะ ส่วนมากมะพร้าวเออด้วงมันจะอยู่ตรงช่วงกาบกาบใบที่อยู่ข้างในอย่างเงี้ยค่ะตรงตรงแต่ต้องให้ดูต้นเล็กๆเนาะแต่นี่คือต้นมันใหญ่แล้วพอต้นใหญ่แล้วมันมีมะพร้าวมีลูกอย่างนี้แล้วด้วงเขาก็อาจจะมีบ้างแต่เขาจะเจาะไม่ถึงแกนยอดของมะพร้าวทำให้ไม่ไม่เสียหายถึงขั้นตายอะค่ะ
อืมก็คือเน้นหาแล้วก็เอาออกมากำจัด
หา เอาออกมากำจัดค่ะ
อ่า
ทอดค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่พี่พามาชมสวนเนาะแล้วก็ให้ความรู้ที่หลากหลายเลย ค่ะ